เอาละสุดท้ายก็แลกมาจนได้นะฮะ เสีย เหล็กไป 50 กับ AW ครับ โอ้โห damage 600ครับ ซัดทีนี่กระจุยกันไปข้างกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห แต่ผมว่าน่าจะไว้สู้กับบอสมากกว่านะ ผมไม่รู้กันว่าจะสู้กับซอมบี้ได้หรือเปล่า โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Last Hope Bunker นะครับ ซึ่ง part นี้เราก็ยังอยู่ พื้นที่เดิมนะครับ ใช่ นี่พื้นที่ที่เราจะไปตามหาคลินิกนะเพื่อตามหาเบาะแสกับลูกสาวของเรา โอเค เดี๋ยวผมใช้ shotgun เล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปหาเบาะแสก่อนเดี๋ยวของเดี๋ยวผมอาจจะ ผมกลับมาฟาร์มอีกทีอาจจะ ติดพิษ เฮ้ย ตัวกอมพอดี โอเคขอบคุณครับ ผมรู้สึกผมจะจำทางไม่ได้เอ้ย ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ มานี่โอเค เดี๋ยวในบ้านเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปเก็บ ปัก เพื่อหาเดี๋ยวผมเก็บภาพด้วย เพราะว่าตอนเนี้ย คือผมอยากได้ภาพไป ทำชุดนะครับ ชุดสุดท้ายเลย ชุดแรของแรไปเลย แล้วก็ตรงนี้คือผมยังไม่ได้เกียร์ใช่ part ที่แล้ว คือผมโดนซอมบี้รุม โอ้โห มัน มาแบบโยเยะเกินอะ แล้วก็ส่วนผมไม่พอ <laughs> เอ้ยเจอ ไม่อะเอา AK เล่นดีกว่า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยน AK แล้ว ลืม โอ้ย โอ้ย มันเห็น ทำไงวะเนี่ยทำไงวะนี่ เฮ้ยกล่องอะไรวะเขียวๆโอ้ไม่ใช่ล็อกเกอร์โอเค เอาที่600ครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย อันนี้อะไร ล็อกเกอร์นึกว่าเป็นแบบ อยู่ไหนวะไอ้จุดแดงๆ จำได้ว่ามันอยู่ฝั่งเนี้ย นี่โอเค โอ้ยกระหน่ำไหม้อีกแล้วเอ้ยจะ เอาละเอ้ย ผมจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย40 นัด AK เพิ่งอัพมาเมื่อกี้ เอ้ยนั่นแหละโอเค ไปครับเดี๋ยวก่อนมันจะเกิดอีกนั่นไง ไม่ทันแล้ว <laughs> เคลียร์ทุบตบเฮ้ยมันมีรังเล็กอยู่เดี๋ยวเคลียร์รังเล็กก่อน โอเค <laughs> เอาเรื่องฮะ เดี๋ยวนะมันมีจุดจำได้ว่านี่ตรงนี้โอเค4 จุดเฮ้ย ซอมบี้เกิดจากดินเดียวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเล่น AW ดิ damage จะโหดแค่ไหน ว่าไม่เหมาะแฮะ มันก็ยิงดีแหละแต่ประเด็นคือ มันต้องไว้แบบสู้บอสอ่ะ ใช่ครับ โอ้ยโยโยโย <laughs> ผมถ้ายิงแล้วแบบ drop ของดีๆผมจะไม่ว่านะนี่แบบไม่ drop อะไรเลย เดี๋ยวนะจุดแดงๆโอเคไป รีบเคลียร์เฮ้ยมันมีหลายที่เหรอ ในบ้านอย่าเพิ่งแตกตื่นในบ้านอย่าเพิ่งแตกตื่น เคลียร์ข้างนอกก่อน เฮ้ยเหลือผมเหลือ100 กว่านัด ชีพละเดี๋ยวเคลียร์ นั่นแหละครับอันนี้ ตรงไหนอีกเนี่ย โอ้ รอดไปดีครับกับวิบัติตรงนี้เอาวะ แล้วก็รู้สึกมันจะเหลือข้างนอกอีกอะผม กระสุนผม600แล้วดิ ถ้าอยากให้ดีแบบน่าจะต้องแบบเดินย่องเข้ามานะครับแล้วก็มาเคลียร์ <laughs> แบบนี้ไม่เอาโอ้มัน รอดตรีนเกิน โอเค ใจเย็นๆมันยังเหลืออีกที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะนี่ตรงเนี้ย อ๋อไอ้นี่เป็นโอ้ยนี่จุดหนึ่งจุดครับโอเค โอ้ เฮ้ยผมลืมฮิวผมลืมฮิว ผมลืมฮิว เอาว่ะ โอ้หมดแล้ว600 นัด <laughs> หมดแล้วหมดกันเลย โอเคเดี๋ยวนี่นะฝั่งนี้ฝั่งนี้เอ้ยนี่ โอเค โอ้วิบัติเรา จบไปเสียที เอาละครับเคลียร์2พื้นที่แล้วก็ตรงนี้ ปากปังเรียบร้อยครับ ไม่ต้องห่วงมันเกิด ถ้ามันเกิดเราจะดับแทนเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปพื้นที่ของเราดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแบบอยู่นานไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีแบบ อะไรที่มันตามมามากกว่านี้คือประเด็นคือกระสุนนะครับ AK ผม จะหมดแล้ว เฮ้ยเนี่ยกันมาให้เร็ว เดี๋ยวแล้วพื้นที่ที่เราจะมา หาเบาะแสเกี่ยวกับลูกสาวของเรา เป็นคลินิกใช่ปะ เฮ้ย นี่ไงฮะ มีใครข้างบนน่ะ หรือว่าเป็น ผมว่านะน่าจะเป็นพ่อค้าตลาดมืดหรืออาจจะเป็นคนขายข่าวนะครับแบบ มีข้อมูลอะไรแล้วแบบเนี้ยเรามาซื้อเอาจากเขานะครับใช่ว่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะผมขอเดินดูแถวๆนี้ก่อน นี่จุด checkpoint ฮะ เอาละปลดล็อกไว้ก่อนเอาโอเคที่นี่เหมือน ยังกับเป็นเขาเรียกว่าเป็น safe zone นะแบบค่ายผู้ลี้ภัยอ่ะ มันมีสะพานแบบสะพานยาวแล้วแบบไว้เดินยิงซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เอาโน้ตโอเค เอ้าสุดแค่นี้โอ้โหกะว่าจะเดินไปต่อ เอาละเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกับ คนข้างบนก่อนนะเขาเป็นใครมาจากไหน แต่แบบ ดูแล้วเหมือนพ่อค้าตลาดมืดนะผมว่าเขาอาจจะมีอะไรให้เราอย่างเช่นของดีนะครับมีเอ้ยคุยได้คนเดียวรู้สึกข้างหลังจะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ คือเขาต้องการตัวกรองกับเรานะครับก็คือเขาเป็นผู้รอดชีวิตแหละแต่ เอาจริงผมว่าให้ได้แต่ประเด็นคือผมต้องการข้อมูลนะฮะ โอเคครับคนที่เราคุยนะครับก็คือเจสก็คือเขาเป็นพ่อของคามิร่านะครับคนที่เป็นหมอนะครับที่โรงพยาบาลจิตเวช ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะให้เบาะแสเกี่ยวกับลูกสาวของเรานะครับแต่ ซื้อว่าคามิร่าจะให้เรามาช่วยเขาแบบแล้วเขาอาจจะมีเบาะแสอะไรให้เราอีกก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับคามิร่าก่อนดีกว่าเพราะว่าเขาอาจจะมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวนะคือผมเดินหาเขาก่อน คือผมช่วยเขาแต่เขาจะมากับเราหรือเปล่าเพราะว่าเขาถามแค่ว่าเอาตกกองให้เฉยๆนะครับ นี่หรอ เฮ้ยใช่เลยเพราะแถวนี้มีไฟครับ นี่ รอดชีวิต2คนครับเอาละ เราได้ข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่า เส้นทางที่เราจะไปคลินิกอ่ะน่าจะต้องไปถามพ่อของคามิร่านะครับ เขาน่าจะบอกทางให้เราไปได้เพราะว่าเขาเป็นคนอพยพ เหมือนกันนะครับเอาละ เราไปล้วงรู้ข้อมูลกันว่าลูกสาวเราจะอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เอาละฮะตอนนี้โลโก้รู้เส้นทางที่เราจะไปคลินิกแล้วนะ แล้วรู้สึกว่าเขาจะให้กระสุนผมด้วย กระสุน AK ใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ผมใช้ไปเกือบหมดเอ้ยไม่ใช่นี่ AW นี่ครับ AK 200ผมว่าไม่น่าจะพอนะ เดี๋ยวไปดูก่อนแมป โอ้เดี๋ยวคือบอกเลยเราเดินทางไปไกลเลยครับ คลินิกเหรอ มันอยู่คนละทิศทางกันเลย ประเด็นคือผมจะไปยังไงนี่แหละนะครับเอาล่ะงั้นเราต้องเตรียมการ <laughs> ผมจะ save ตัวเองแล้วกันนะครับเราต้องมาตรงข้ามตรงนี้ แล้วไปฝั่งไหนโอเคทางนี้ครับ เฮ้ยข้างในเขาได้เปล่า มีของสิครับ เอาว่ากระสุนเฮ้ย ไอ้นี่มันระเบิดเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวผม เล่น shotgun ดีกว่าเพราะว่ามันมาไม่เยอะไง ปังอุ้ย เอาละ ประชิดอัดสดครับอุ้ยเยอะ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  เมื่อกี้ยังบอกไปเยอะอยู่เลย reload แป๊บแป๊บไปแล้ววิ่งเลย ปัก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 เฮ้ย เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> มีละ โอเคเอาไอ้นี่ยังไม่ตายกับเพื่อนอีก วันนี้มันถึงทางตันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เฮ้ยอยู่ข้างบนครับ เราต้องหา ทางเข้าฝั่งนี้ เฮ้ยนี่ครับโอเคเจอ มีอะไรดอกไม่บ้าง เอ้ย ไปเอ้ยไปดิกลัว <laughs> เอาไอ้ดิโอ้ยเราต้องนั่งเข้าโอเคเดี๋ยวหรือเปล่า เอ้ย นั่งเฮ้ยนั่งเข้าไม่ได้ รั้วมันแหว่งอยู่นะแต่เข้าไม่ได้เพื่ออะไรฮะ <laughs> ผมก็ยังงงอยู่โอ้ยเหยียบไปนี่อีก โอเคแสดงว่าต้องขึ้นข้างบน อย่างเดียว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เร็ว <laughs> โอ้ ตีนชัดๆใครบอกผมมา เฮ้ยอะไรอีกเนี่ย โอ้ เฮ้ยอะไรอีก ขังโดนขังโดนขัง <laughs> กระสุนหมดเดี๋ยวนะAK โอเค เฮ้ยฮิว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  มีโหลดแล้ว โอ้ยโดนขังอีกเรียว เฮ้ย เอามาขังก็ขังอ่ะขังก็ขังอ่ะ เขาบอกว่าใช้ AW กับบอสนี่น่าจะแบบว่าจะเอา ปักโอ้ย600ก็จริงนะ <laughs> ไอ้ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิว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 อย่าพึ่งรีอย่าพึ่งรีเลือด นี่ดิ โดนไม่โดนผมไม่รู้อะยิงอย่างเดียวเอ้ย เอาเอ้ยติดอีกแล้ว <laughs> ยัดมันยัดมันผมว่าเจ๋งอะ AW อะ จบด้วยนัดสุดท้ายเหอะ นั่นแหละปิวว่อนเลย <laughs> โอ้ได้เหล็ก ได้อย่างเยอะครับโอ้โหคุ้มค่าที่เราฆ่า แต่ใช้ AW ช่วงท้ายเกมนะฮะ โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้ว่ามันจะมีบอสคือผมเดินสุ่มๆมาไง แต่ก็นั่นแหละฮะ โอเค checkpoint เราได้ครับแล้วประเด็นคือผมจะไปต่อยังไง มันต้อง เปิด checkpoint ใช่ป่ะนี่ไงครับ เรามาได้เลย โอเคงั้นลุยต่อครับ ตอนแรกกะว่าจะค้นของแถวนั้นแหละแต่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเรา ไปต่อเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย shotgun หมดแล้ว <laughs> โอเคเหลือ AK 300 นัด เราจะไปต่อเท่าที่เราไปได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อน มีน้ำมันเชื้อเพลิง เอ้ยนี่ประตูเดี๋ยวจะเพิ่งเปิดจะเพิ่งเปิด โอ้เปิดปุ๊บตีนมาปั๊บเอ้ย reload ก่อน reload เฮ้ยไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่รังใหญ่มาหรอ เฮ้ยเคลียร์รังก่อนเคลียร์รังก่อนนั่นแหละ เอาละฮะพื้นที่ใหม่ area ใหม่ดิพื้นที่ใหม่ เฮ้ยอุ้ยกระสุนพอดีเลยครับ มีอะไรขาดตัวบกพร่อง แล้วก็ quest อ่ะเดี๋ยวนะเรามาเปิด area เฉยๆเหรอ โอเคกลับไปคุยกับอเล็กครับอเล็กน่าจะมีของอะไรให้เราทำ โอเคตอนนี้เราก็เจอประตูนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเปิดไม่ได้แล้วเรามาขอความช่วยเหลือกับอเล็ก เขาให้เราไปเปลี่ยนบล็อกไฟ โอเคกลับบังเกอร์มาสักขนาดเลยฮะชุดสุดท้ายเราต้องได้ครับมา เต็มสูบครับเลือด390แล้วก็ stamina อย่าง150เหมือนเดิมเฮ้ยโอ้โหแต่เต็มสูบ รู้สึกว่าชุดเราจะหนักอึ้งนะครับ เอาละเหลือแค่อาวุธที่ผมยังไม่ได้อัพ <laughs> กับกระเป๋านิดๆหน่อยๆ ไปครับไปลุยกันต่อเลย ไปเปลี่ยนบล็อกไฟเพื่อเปิดประตูนะฮะแล้วก็ จับ shotgun เลย เฮ้ยเดี๋ยว shotgun นัดเดียวไม่แตกเลยอัดมาชิด เปลืองกระสุนซะปะ เฮ้ย มันอยู่ไม่นิ่ง <laughs> อยู่ไม่เป็นสุขเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาดิ ว่า AK น่าจะเหมาะกว่านะครับ ไป reload ยังไม่จบอีก เดี๋ยวผมต้องเดินหารังมันก่อนผมว่ามัน เฮ้ยพื้นที่นี้ไม่กว้างจริงครับเป็นพื้นที่แคบๆ แคบๆแล้วก็ตายง่าย เอ้ยนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่ได้แล้วต้องเงียบฮะต้องเงียบ เงียบซะที่ไหนแล้วมัน เอ้ยอย่าพึ่งตรีอย่าพึ่งตรี รู้สึกเมื่อกี้จะมีรัง เห็นนะนี่จบรังใหญ่อุ้ยไอ้นี่ พ่นพิษมันพ่นพิษ เอ้ยจุดแดงๆรีบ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 เคลียร์รีบเคลียร์ โอ้เช็ดอุ้ย ตรงไหนอีก มาดิ ปืนเพิ่งอัพ ใครกลัวล่ะ โอเคน่าจะ ตรงนี้ข้ามไม่ได้โอเค <laughs> ยังมีเวลาเก็บของอีกนะครับ เอามาตามช่องแบบนี้ก็สวยดีครับ reload reload โอ้ยจุ๊บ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  นิ้วก่อนนิ้วก่อนนิ้วก่อน จุ๊บจุ๊บมานี่มานี่จุด <laughs> มีเวลาเก็บของครับ เวลาเก็บของเหลือเฟือโอเค ดับซะ ยังเอ้ายังอีกเหลืออีกหนึ่งอันเหรออยู่ไหนอะ ฝั่งไหนฝั่งไหนเอ้ยตัวนี้ตัวนี้อย่า เอา ยังไม่แตกครับเอ้ยนี่สุดท้ายแล้ว โอเค เราจะได้แบบไม่ต้องแบบเดินอ้อมเดินอะไร เอาแล้วเข้าไม่ได้โอ้ เฮ้ย ใช้ขวานมันมีไม้กั้นนะผมลืมดูเมื่อกี้ แล้วก็ เฮ้ยทำไมผมต้องขึ้นมาบนบ้านเฮ้ยโอ้โหเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> กระสุนผม400ไม่ใช่เหรอ ข้ามมาเมื่อกี้ แล้วหายหมดเลย โอเคจัดมา แล้วคือผมต้องขึ้นบ้านไปใช่ปะ ประเด็นอะ เฮ้ยไอ้นี่อัดอัดอัด อัดโอเค reload เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนเยอะ ปัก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  ปักปักเอ้ย reload นี่ ขวานฉับ ปักโอเคจบครับ มีอีกหรือเปล่า แล้วประเด็นคือผมขึ้นมาข้างบนทำไมโอ้นี่ไง มันมีทางไปต่อ ผมนึกว่าเราจะขึ้นมาเสียเที่ยวซะแล้ว เดี๋ยวฮิวก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยสปราน ข้ามอันน่าหวาดเสียว รู้สึกเอ้ย ที่รอดชีวิตนะครับ แบบเขามาแคมป์กันข้างบนอะเพราะว่าแบบ ข้างล่างมันไม่เหลืออะไรให้เราจะมาแคมป์แล้ว เราจะแคมป์ข้างบนปลอดภัยสุด เราจะตกแล้วกันเอ้ย อัดอัดเลยอัดทับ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  ทับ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  เฮ้ย ปัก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  ทำไม AK ผมยิงโดนกว่า shotgun ผมไม่รู้กันนะ เดี๋ยวตอนนี้เป้าหมายเราก็คือ AK ผมเหลือเท่าไหร่เหลือ100 นัดเหรอ โอเคเดี๋ยวใช้ shotgun หมดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ ว่างเปล่า เดี๋ยวนะอุ้ยข้างล่างนี้นี่อีก AK มาครับ ผมยัดก่อนเลยแล้วกัน เอาละนี่ แล้วก็ reload อัดเสีย เดี๋ยวนะ โอ้ข้างหลัง เอ้ามันมีบันไดตรงนี้ ปักปักปัก โอ้พวกนี้เป็นห้องที่เราจะเข้ามาฟาร์มของได้ เฮ้ยแต่ผมเอานี่ทางไปต่อ เจอสะพานไปอย่างเดียวของไม่ต้องเก็บ <laughs> แล้วไม่เอ้ยไอ้นี่หลบมุมหลบมุม ที่จะ stealth kill ฆ่าเลยไม่ได้กินหรอก มันหลบมุมเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ สรุปเราจะขึ้นบนหรือลงล่าง มันลงได้ปะ ลงไม่ได้ครับ ขึ้น เฮ้ยจ้าเดินมาอ่านของ ปัก วัดดี มีตัวอะไรไหม จ้าจ้า <laughs> อุ้ยแต่ทางมันแบบ คือบอกเลยฮะแมปเล็กก็จริงแต่ทางมันซับซ้อน เอาว่ะเดี๋ยว ผมว่านะถ้าเดินฟาร์มของดีๆแบบ กระเป๋ามีโอกาสเต็มอ่ะแต่ไม่ฮะ เราขอผ่านก่อนละกันเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ quest ก่อนนะครับคงไม่ให้เราลงไปข้างล่างหรอกใช่ไหม ไม่ฮะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทางเดิม <laughs> โอเคเราขึ้นได้หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ด้วย นี่ตัวแรกของคลิปหรือเปล่าที่ผม stealth kill เฮ้ยมีพยาบาลใช่ปะ เฮ้ยรถพยาบาลนะเฮ้ย หรือว่า ไอ้นี่อีกแล้ว ทุบก่อน เอ้ยตรีนเยอะอีกแล้ว โอ้โห มาเป็นกองทัพเลยพี่ ไปก่อนแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ ตรีนมันเยอะเกินเฮ้ยเดี๋ยว ไปไหนอะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว กระสุนหมดได้ไงเฮ้ย เฮ้ยหิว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  โอ้ยไม่ไหว เฮ้ยมันมาเยอะ เดี๋ยวไปก่อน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  โอ้โหดูสภาพผมเดิน มีทางเอ้ยทาง หิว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 แล้วเดินหิวแล้วเดิน วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย อะไรนี่เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอ้ยอุ้ยโอเครอดเอา ชิปแล้วบอสเปล่าอ่ะ แล้วดูสภาพผมไปสู้บอส โอเคเดี๋ยวต้องเดินกลับต้องเดินกลับเดี๋ยวหิว เอาละฮะตอนนี้การไฟฟ้าเรียกตัวเราด่วนๆเลยเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปซ่อม ไฟนะครับก็คือเราจะไปเปลี่ยน ไอ้ตัวที่อะไรแค่เรามาเปลี่ยนแหละแต่ประเด็นคือตอนนี้คือผมติดตรงที่มีบอสอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เลยได้กลับไปฟาร์มของแล้วก็กลับมาเคลียร์อีกครั้งเอาละไปลุยบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ใน part นี้เราก็จะนั่นไงมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีลูกสมุนอุ้ยไอ้บอสนี่เป็นพิษด้วยเอาว่า เฮ้ย เฮ้ย เอาละผมเข้าใจเหตุผลที่ผมเลือกใช้ AW แล้วครับเพราะว่าที่ใช้เพราะว่าอะไรครับถ้าสมมติมันเลือดเฉียวเราห้ามยิง นี่ มาไกลๆแล้วมาไกลเลยนะเลือดเฉียวปุ๊บห้ามยิงฮะหยุดไว้ก่อน ก็คือมันจะมีระยะที่มัน อ้าย แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> กลัวมันเลือดเฉียวน่าโอเคหยุดครับหยุดหยุดหยุดห้ามยิง เป็นบอสบอกเลยที่บอสที่ล่ายากนี่เลือดแดง นี่ซัดไปเกือบครึ่งแล้ว ถ้าเขียวขึ้นเอ้ยยาโอเคนี่ จังนับเลยครับเราจะไม่แบบไฟเกินเหตุครับเราจะรอบ ต้องมี AW แล้วฮะเฮ้ยเดี๋ยวมันเลือดแดงไปไหนละ อาจารย์ไม่ได้กินหรอกครึ่งหนึ่งแล้วฮะบอกเลยจิ๊บจิ๊บบอสตัวนี้ แต่ถ้าแบบพลาด <laughs> พลาดตอนมันเลือดเขียวนี่แบบเอาอยู่นะ โอเครอก่อนรอก่อนครับ นี่ซัดเลยซัดเลยซัดซัดอีกซัดอีก ซัดอีกเฮ้ยนิดเดียวโอเค อ้าวเลือดเขียวพอดีครับโอเค save ไปก่อนเดี๋ยวเดินหาฟาร์มของพร้อมเลือดแดง อ้าวบอสตัวนี้ไม่ยากอะถ้าคุณกะจังหวะเป็นสำหรับเอ็ดวิวโอ้ยเลือดแดงปักโอเคเคลียร์ จิ๊บจิ๊บกับบอสตัวสุดท้ายครับ กับการที่เราต้องมาซ่อมไฟ เฮ้ย ของเต็มได้ไง <laughs> เอาวะ ครั้งแรกนะที่ของเรามันเต็มอะไรอะโอ้ไมโครเหรอโอเคเต็มช่างมันครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปซ่อมไอ้ประตูเราก่อนดีกว่านะครับ ฝั่งไหนเอ่ยนี่ไงโอ้ประตูบังเกอร์ เอาละอเล็กผมซ่อมประตูให้แล้ว โอเคเราเรียบร้อยครับกับการ เปิดประตูแล้วก็ไปคุยกับเทรนเนอร์เหรอ อะไรอีก หรือว่าคุณมีของใหม่ให้อ๋อก็คือตอนเนี้ย เรารู้สึกว่าเราจะทำข้าม quest ไปนะครับก็ที่มาคุยกับเทรนเนอร์ก็เพราะว่าเขาให้เรา craft ชุดแต่ประเด็นคือผม craft เสร็จแล้วครับโอเคตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจกับเทรนเนอร์นะเพราะว่า ชุดกับอะไรผมพร้อมหมดแล้วพร้อมที่จะไปพื้นที่สุดท้ายแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าน่าจะเหลืออีกพื้นที่เดียวแล้วก็ณตอนนี้ก็คือด็อกเตอร์กำลังตามหาผมอยู่น่าจะมีแผนเกี่ยวกับ การไปต่อของเรานะเพราะว่าตอนนี้เราใกล้จะเจอกับเบาะแสที่ คลินิกที่ลูกสาวเราจะอยู่นะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน part หน้าแล้วกันนะว่า ไอ้พื้นที่ที่เราจะไปนั้นมีลูกสาวเราอยู่หรือไม่หรือ เขาอาจจะโดนดัดแปลงไปแล้วอันนั้นผมก็ไม่ทราบนะเดี๋ยวเรามาดูใน part หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ